สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
ภูค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUGU NUNA เราสองคนก็เป็นอ่ะ Youtuber หน้าใหม่ ก็เป็นติ่งมานานมากแล้ว ไม่ไม่บอกปีนะคะ มันนานเกินไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆ คือวันที่ สี่ ตุลาคม อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษของวงวงหนึ่งที่เราตามมาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว ก็คือวันนี้จะเป็นวัน comeback ของน้องๆวง Treasure นะคะ หรือว่าน้องสมบัติของเรานั่นเอง กับมินิอัลบั้มที่ชื่อว่า The Second Step Chapter ทู นะคะ ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มที่ ห้า ของน้องแล้ว
เยอะมากแม่
ใช่ อ่ะ ซึ่งมินิอัลบั้มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก เพลง ซึ่งเพลงที่เราจะ reaction กันวันนี้ก็คือ เอ็ม วี เพลง title ของเราก็คือเพลง Hello นะคะ อ่ะ หลังจากที่มีเพลง Hello แล้วก็จะมีเพลง Volcano นะคะ ซึ่งเป็นเพลงของแรปไลน์ของเรานั่นเองนะคะ
เพลงหยิกหลังใช้คำว่าเรียกว่าเพลงหยิกหลังเพราะว่า
ต้องฟังมากๆแน่ๆว่าแบบ
กรีดร้องกันทั้งด้อม Volcano ก็คือกรีดร้องทั้งด้อม
แซ่บมากอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นเพลง Clap ที่แต่งโดยน้องอาซาฮีของเรานะคะ
สรรเสริญสามครั้ง
ตบพร้อมกันไปก่อน ต่อมาก็จะเป็นเพลงโคมาโวนะคะ หรือว่าเพลง Thank you ซึ่งก็เป็น unit พิเศษฮารุโตะกับอาซาฮีของเรานั่นเอง
คือตอนแรกที่ฟัง sample นะคะ เพลงญี่ปุ่น
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่เพลงเกาหลีแน่นอนเพลงนี้
ใช่ ต้องฟังสองรอบ ตอนแรกแบบภาษาอะไร ได้ยินคำว่าโคโคโรนึกว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นอ๋อไม่ใช่ เป็นเพลงเกาหลี สำเนียงญี่ปุ่นนะคะ ต่อมา เพลงอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลง Hold It In นะคะ แต่งโดยฮยอนซอกหรือว่าพี่ซอกของเรานั่นเอง
เป็นเพลงที่เหมือนจะเป็นเพลงช้าแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะช้าไหม
ไม่รู้จะ ช้าหรือจะเร็ว หลอกแน่นอน แกงแน่นอน
แต่ story เพลงเนี้ยคาดหวังมากนะ เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบว่าพี่ซอกบอกว่าเขาแต่งตั้งแต่แบบจบ Treasure Box ใหม่ๆสี่ปีมาแล้วซึ่งเออนานมาก
สี่ปีมาแล้วซึ่งนานมาก อยากฟังเลยอะแล้วก็เพลงสุดท้าย
กลัวร้องไห้เอาจริง
เหมือนเพลงนี่ไหม It's okay อันนั้นก็ซึ้งอยู่นะ
เออ
เลิศอยู่
กลัวเพลงเนี้ยแบบกลัวแบบร้องไห้เพราะว่าแบบพอพอเกริ่นมาว่าแบบหลังจากจบ Treasure Box คือแต่ตอนนั้นอะตอนดูรายการอะก็คือน้ำตาแตกแล้วนะ
เพลงที่บอก นี่ซอก suffer มากเอาจริงโดนโดนจิกหนักมาก
เออ
แต่ก็ผ่านมาได้เก่งที่สุดเลยอวยอีกแล้ว ต่อมาเพลงสุดท้ายก็เป็นเพลง
ลูกรัก
ดาราลินะคะ rock version ซึ่งจะมีในซีดีเท่านั้นจะหาฟังจากดิจิตอลไม่ได้ก็คือดู เอ็ม วี เอา นั่นแหละค่ะ เหมือนเพลงอะไร Everyday ของเรานั่นเอง
Everyday ก็ดูได้แค่เฉพาะบน YouTube
ใช่ แล้วก็วันนี้เพลงเนี่ยจะปล่อยตอน สี่โมงเย็นของไทยนะคะ เวลาไทยแล้วก็จะมีไลฟ์ก่อนหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะก็ตอนสามโมงเนี่ยเราก็จะไปดูไลฟ์กันก่อน
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ใกล้ใกล้จะสามโมงแล้วค่ะ เราก็จะไปดูไลฟ์กันก่อนในช่อง Weverse ซึ่งไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถอัพลงได้ไหม ถ้าอัพได้เราก็จะอัพลงพร้อมกับ Reaction เอ็ม วี ของน้องๆไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น Hello Hello Hello
เห็นป่ะเนี่ย อีกหนึ่งนาทีค่ะ มายัง
มาเย้ว มาแล้วค่ะ
มาแล้
มาแล้ว
ว
เนี่ยดิจิดิจิแพ็ค
จริง ขายของหนึ่ง
นะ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 
ไม่ต้องมาตั้งก็ได้นะ กูซื้อตั้งแต่ยังไม่เห็นรูปแล้ว
รับบทซื้อกล่องสุ่ม ไม่นะฉันกดตอนที่ฉันเห็นทุกอย่างแล้วเพราะฉันเพิ่งกดเมื่อวาน ป้วนก่อน
อุ้ย
โอ้ comeback นี้ต้องมีการ์ดโดยองผมมุก
ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 안녕하세 요, 정훈입니다.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับลูก
트레저를 볼 수 있다니 오늘 즐거운 시간.
지훈입니다.
반갑습니다. 안녕하세요.
แท็กเนี่ย
핫 디제이 현석입니다. 이번
หกร้อย หกร้อย
네, 이번 컴백은 드디어 우리 트레저메이커 여러분들의 함성 소리 팔레트 음원을 듣고 여기 이제
สองร้อย
ล่าสุดกูสั่งแว่นตาเหมือนโยชิใน
트랙 에
เอ็ม วี
판넬에 붙어있는 이모지죠.
ใน เอ็ม วี Volcano มา
마음에 드는 걸 선택한 후 에
เอา
มึงสั่งแว่นเหมือนโยชิ
관련된 질문 에 대해서 답해보면 서
ที่เพลงที่มันเป็นขาวขอบขาวๆอ่ะเออไปหาแบบแนวๆนั้นมาเอา
앨 범에 대해 좀 더 자세 히 이야기를 해보자.
네, 그냥 노래를 틀면 또 재미없으 니 까 다 같이 이제
ไปทะเล ความรักคืออะไร
ความรักคือการเสียทรัพย์
뻔하 지만
ได้ตลอดเวลา
디제이 현석.
ยายา
Let's go, let's go.
มาตัวจีตัว
โอ้โห แมว
그러면
ตึงตัว
แมว
노래는 이번 에 지훈 디제이가 틀어줄까요?
ตึง
야.
Hello, hello.
คือแบบเขาไหล่กว้างอ่ะ
Let's go.
เอาแล้ว
예, 예.
ยิ้ม ยิ้มแล้วอ่ะ เออเออ
เออเออ
ถ้ามาแล้ว
challenge หนึ่ง
น่าน่ารักจังเลยอ่ะ
잘한다, 잘한 다.
Hello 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 โยกคอไม่ได้อ่ะ
와.
ทำไม่ได้เหมือนกัน
เป็นอีตุ๊กตาที่หน้ารถ
감사합 니다. 감사합니다.
정말 비주얼까지 완벽한 슈 범이었습니다.
เออชอบเล่นคอนะ
วิชวล
만감부.
เออมึงเขาเตรียมกันหรือว่าคิดสดวะ
신난 다. 망간부 좋았다. 오케이, 자 그럼 마지막으로 하나 더 가보도록 하겠습니다.
เขาก็ดูจำไม่ได้หรือว่าเขาดูดอกไม่ออก
เขาแสดงหรือว่าเขานึกไม่ออกกันจริง
이거 제 가 그냥 제가 한 번 해보도록 하겠습니다.
อย่างตึงขับจาน
관람열 열람관
อะไรคืออย่างตึงขับจานใน
뭐지 이게?
관
관 람
ซับ
람
열
อ่ะ
차 아닌가요?
차. 관람차?
ๆว่า Treasure ก็อวยเพลงนี้เหมือนกันแหละ ที่ดูโอเคเนาะ
아, 그렇습니다.
ทำไมเขาหล่อจัง
네, 다 못, 말씀 못 드리는 좀 죄송하고 좀 이따 여섯 시에 나오면 한번 확인해 주세요, 여러분.네.
네.
มันพูดมากี่คำแล้วเนี่ย
그 다음에 이제 다음 이모지도 뽑 아볼 텐데 이건 정환이가 한번
กี่ครั้ง
รักอ่ะ
뽑 아주면 좋 겠 어요.
네. 제 가 뽑아볼게요.
네.
ไหม
아.
에이.
มันต้องสองที
เสียง มึงก็กูตอบเลยไม่เคยตรงหรอกเป็นตัวของตัวเองแต่เสียงจองอูอะแบบเพลงเนี้ยแบบดีมาก ปิดตาเนาะ
좋습니다.
너무 좋습니다.
เสยใจเลยเสยใจเลย
너무 좋은 것 같아요.
เขาก็เลยแบบอย่างเงี้ย
감사합니다. 힐링곡이요. 이번에 그러면은 정우 한번.
หล่อมาก
ตาย
였다. 수고했다 얘들아.
หล่อจัง
감사합니다.
เมื่อคำว่าหล่อประมาณห้าสิบคำแล้ว
지훈이 현석이.
จบไลฟ์น่าจะครบประมาณหนึ่งพันคำ
ถ้าเล่นเกมใครพูดว่าหล่อโดนดีดมะกอกก็คือมึงตอนเนี้ยก็คือบูปูดอย่างนี้เลยนะ
มือแดงอะ
사실
ทำไมพี่จีวุนทำหน้าแบบนั้น
저는 그때 정말 애들한테 나 진짜 감동했었어요.
어,
어, 그때 진짜
출연했던
มีคนจีบกันในเวลางานค่ะ
잘했었다, 재밌었다.
거의 밤새고 갔었는데.
그래서 기대해주셔도 될 것 같습니다.
예. 이렇게 루토도
ฮารุโตะหล่อมากถึงเสื้อจะแบบเป็นงูเหลือมก็ยังหล่ออ่ะจริง
หล่อทะลุเสื้อจ้า
ขโมย
เราก็จะทำเหมือนน้องซิงกันโดยบังเอิญ
지훈아,
อย่า
우리 말 안 해도 알잖아. 그럼 우리 정말 고생 많이 하잖아.
จิกแล้วนะจิกแล้วนะ
그래. 가자. 그래.
เออ
예. 왜?
왜?
เออเขินหนึ่ง
염색해줘서 고마워요.
염색을 했어?
동생이 거죠? 어, 예.
감사합니다.
잘 어울려가지고.
ขอบคุณเรื่องนี้เพื่อ
อ่ะ
왜 불러?
เยีย
어, 맨날
อะไรล่ะ
해줘서 고맙다.
어.
อืม
โโอ้ย
ขอบคุณที่ชวนกินข้าวว่ะ
줄게요. 왜?
ลองดีไม่ไหว
โอ้ย
อวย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 
นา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 เพลงนี้จะไว้เหมือนบิ๊กแบงนิดนึงอะ
길게. 틈에 길게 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 길게.
ยาว
어, 맞아. 맞는데 길게 해야 돼.
뒤에 길게.
어.
틈에.
ๆยืนยันว่าถือเมย์
ยาวแล้ว
우리 너무 즐겁다.
오케이. 자, 요시 준규는 두 개를 맞췄고.
มึงหน้าเหมือนยามาพี่เหมือนกันนะ
ใช่กูจะบอกว่าน้องเหมือนยามาพีมาก
아, 너 너가 설명해.
루토가 루토가 맞췄. 자,
나이스.
กดดันแล้วหนึ่ง จางอูโดยองกดดันแล้วหนึ่ง
잘했습니다.
근데 내가 봤을 때 도영이가
จองจองงีแล้วโดยองอีกแล้วโดยอง
โดยองเอ้ย
โดยองทายก็ดีกว่าโดยองตอบ
내 목소리 들려?
아. 우리 담이? 어, 우리 담이가 어.
데뷔 일.
데뷔?
어, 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 어.
เต้นตลอดเลยดื้อมาก
나는 셋 모든
Where you been all my life?
ทำไมคนตรงกลางน่ารักมากๆเลยโอ้ยไหม
โอ้ย
예, 감사합니다.
เงี้ขออภัย
좋아요. 어때요? 저희 지금 안무 보여드린 거? 좋아요.
โอ้ยสี่สิบหกแล้ว
อีกสิบอีกสิบสามนาที
ตื่นเต้นมาก
온다.
เสร็จแล้วเดี๋ยวขอไปเซ็ตเครื่องแป๊บนึง
소개하는 시간을 가져볼까요?
ไปเซ็ตเครื่องเตรียม premiere
เออ
เอาเร็ว react นี้ของโยชิ
ทำไมเหรอ
우리 사이
เขาจะไม่แนะนำอัลบั้มให้ฉันสักหน่อย
เออนึกว่าเขาจะเปิดแบบ นึกว่าเขาจะเปิดแบบอัลบั้มให้ดูบ้างว่าข้างในมีอะไร
เหมือนคราวที่แล้วที่พี่โยแบบ spoil นะ
เออ
많이 쓰셨네요. 재혁아
อาจจะตอนแรกอาจจะแบบมีเพมีอยู่ในแผนเนี่ยแต่ว่าแบบเวลาไม่พอ
짱구야 선택해. 짱구야 나야?
아 좋다.
스매죠.
아, 좋다.
어 좋다. 네.
ไม่ได้
แล้วเหรอเขาจะปล่อยให้เราไปดู
감사합니다.
노래 다 공개해요?
เขาจะปล่อยให้เราไปดูไลฟ์แน่เลย
오, 나오는데? 여러분 Forever 어때요? 들어간 거? 추가한 거? 아, 감사합니다. 좋아요? 오케이.
อาซาฮีสนมาก
เอาอะไรมาไม่สนละคะ
예.
ตอนนี้สามโมงห้าสิบหกนะคะ ไลฟ์จบไปแล้ว
ใช่
เราจะรอดู premiere เอ็ม วี กันตอนสี่โมงค่ะ
เหลืออีกสามนาทีเอาแป๊บนึง
A few moments later.
ไม่ขึ้นหน่อยเหรอ มัน premiere ทางไหนเนี่ยจะจะ
คือมันไม่เข้าดาวใน YouTube เลยเหรอ
ใช่ใช่ปกติมันจะมีเขาดาวแบบปกติมันให้กด premiere เป็นชั่วโมงเลยนะ วันนี้คือแบบทำไมไม่มีเลยอะงง เขาลืมปล่อยเพลงใน YouTube นี่กูต้องไปดูเพลงในปิงบุ๊กหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกูจะเข้าสยามโซนไปโพสต์กระทู้ด่าแหละ รู้ว่าอยู่เลย
Two thousand years later.
หนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้มันลงเลยนะ Treasure
สี่โมงสิบเจ็ดเพื่อน
สิบเจ็ดนาทีจ้าโอ๊ยเจ็บคน
มันไม่มี premiere นะ
ไม่มีจ้ะเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอเพื่อน เพื่อนไหนแล้วเหรอ
น้องคนนั้นน่ะ
เออ
사람들 속에서도 나 혼자 섬인가 봐. 아무리
เฮ้ย ขายโทรศัพท์ยุคสองพัน
Everywhere I go 난 미친 것처럼
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย น่ารักมากมูใส่เสื้อนี้เหรอลูก นูนา ทำไมร้องได้ล่ะ โอ้ยเสื้อนี้น่ารักลูกแม่
โอ้ ย
ไหน Hello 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 น้องสองโอ อาจจะฮีขาสั้นอะไรก่อนดีมากใส่บ่อยๆ น่ารักมาก Hello Hello you oh my ลูกตา โอ้ย อ๋อเป็นไงล่ะซับซับซับ ซับลูก นี่เป็นไงอ๋อขาสั้นอะไรครัช
เอ้ย มึงเสื้อแบบวิบวับ
เพลงดีมาก เออพี่เสือใส่เสื้อ
บูมบูมด้วยนะ
โอ้โห น้องนอยยัง ไปครับ Hello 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 you know my life หวานน่ารักขาสั้นอะไรกันเนี่ยใส่บ่อยๆอาซาฮีน่ารักมาก
น้องมาลา
หาเล็บด้วยเจเจหุยเจเจน่ารักอ่ะ Hello Hello and you know my life
อุ้ยมึง
อ่าปั่นจักรยานตามพี่สาวไปแล้ว เออเป็นไงล่ะรองเท้าเหลืองมากนะ เพลงดีมากความภูมิใจของหมู่บ้านลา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  ลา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  โอ้
มึงกูชอบไอ้หมวกเอสกิโมนี่มากเลย
หมวกน้องชิลลี่ Hello Hello ตนมาก จบไปแล้วทุกคนกินหนักมากเป็นการ react ที่ไม่มีอะไรนอกจากหล่อและหล่อรู้เลยว่าถ้ารู้เลยว่าชอบใครก็คือนั่นแหละ ใช่ไหมใช่ไหมดีมากเป็นเพลงที่ดีมากสมมง
คอนเซ็ปต์ วาย ทู เค
ใช่เลิศ
ว าย ทู เค คือคือท่อนที่แบบจีฮุนออกมาที่ใส่หูฟังอะ เหมือนแบบโฆษณาโทรศัพท์มือถือแบบเมื่อก่อนอะ <laughs> ยุคเก่าอะ
จองอูบอกเลยทุกคนจองอูแรงมาก
หล่อไม่ไหวอ่ะพูดหล่ออีกแล้วหล่อไม่ไหวหล่อจริงๆมึงกูชอบสี
มีคำว่าหล่อทั้งหมดหนึ่งร้อยคำแล้วในวันนี้
เอ็ม วี คือแบบ
ทำดีทำดีเหมือน
สีมันสดมากแต่กูถามก่อนว่า ตอนตอนแบบตอนเปิด เอ็ม วี มาหมุนทำไมหมุนแบบ
ไม่แบบตามที่กินเข้าไปหมุนหมุนหมุน
คือไม่มันไม่เห็นจะเป็นต้องหมุนอะเข้าใจปะ
เป็นการแบบฟึบอย่างเงี้ยแต่เอ็ม
กิมมิกอะหรือว่าทุกคนแบบ
วี เหมือนแบบบอยแบนด์ยุคประมาณ
ยุคยุคประมาณอีกแล้ว
ยุคประมาณแบบตอนนู้นอะประมาณแบบ gen สอง gen สองครึ่ง gen สามเออประมาณ gen สาม gen สองประมาณนั้นอะแบบ เอ็ม วี แบบสมัยก่อนเลย เอ็ม วี แบบบอยแบนด์ก็จะแบบอย่างเงี้ยแต่น้องน่ารักมาก เพลงดีมากทุกคนต้องไปดูกันจริงๆก็ชอบหมดเลยแบบ เอ็ม วี ก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูแบบ detail แบบเยอะๆกว่านี้ก็คือ costume ก็เลิศอาซาฮีขาสั้นคือดีดีที่สุดในโลกนี้แล้วค่ะ
ชอบ costume เอ็ม วี นี้มาก
ใช่ใช่ใช่
คือดูมี detail อะดูแบบและสีสดแบบ
ใช่ไม่ไม่แบบไม่เป็นชุดแบบโหลๆอะแบบไม่เป็นชุดแบบซื้อยกโหลแบบทุกคนแบบ unique อะไรเงี้ยน่ารักมาก
เออสี สีสดสมวัยอะ แบบว่ามันมีความแบบสีสดแบบสมวัยแต่ละคน
น้องว่า น่ารักมาก
มึง จังหวันโตขึ้นมากแบบโตขึ้นไม่ไหวแปดเดือนแบบโตขึ้นไม่ไหวแบบกล้ามเป็นมันมัดอย่างนี้
น้องยังเด็กอยู่น้องน้องยังเด็กๆอยู่แต่ว่าน้องแค่ตัวสูงเฉยๆโดยรวมก็คือแบบก็จึ้งแน่นอนอัลบั้มนี้ต้องปังแล้วก็ฝากทุกคนไปดู เอ็ม วี ของน้องด้วยดูกันเยอะๆช่วยปั่นวิวสำหรับวันนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่าอ่ะก็ก็ bias นิดนึงไงก็ว่าตามน้องตลอดช่วงนี้นะแต่แบบก็นี่ก็ดูทุกวงนะแต่แบบก็อันนี้ที่สุดเนาะที่หนึ่งในใจ
เออต้องยอมรับว่าเราอะ bias สองคน แต่แต่เราเชื่อว่านอกด้อมฟังเพลงนี้ก็ต้องว่าดี
ใช่ใช่เพลงดีเพลงดีโอเคเลยฟังง่ายด้วยแล้วแบบไม่ได้แบบว่าโอ๊ยแบบ
เออเพลงนี้ดี
วาย จี จ๋าขนาดนั้นแต่โอเคโน่อะต้องดีมากๆจริง
อืม
<laughs> ยังไม่จบ
เดี๋ยวเราสองคนจะต้องขอตัวไป stream แล้วก็ไปฟังเพลงอื่นในอัลบั้มก่อนนะคะ
ได้ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราเนาะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเราก็จะมีช่องทางให้ติดตามด้วยในไหนบ้างนะ
มีทาง Facebook แล้วก็ทาง Twitter นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์
ไว้ด้านล่างนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนติดตามเราด้วยนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย Hello Hello Hello.